สวัสดีค่ะ สวัสดี สุขสันต์วันเกิด รอบบ่ายน้องนำโชคนะคะวันนี้จะ พาน้องมาเป่าเค้กHappy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ้าวสุขสันต์วันเกิดครับ อ้าวน้องนำโชคนะคะแม่แม่คะวันนี้วันเกิดน้องนำโชคนะคะก็เลย บรรยากาศก็ฝนจะตก กลัวน้องไม่ได้ทานเค้กวันเกิดนะคะคุณแม่ก็เลย ทำกับคุณตาสองคนเนาะจัด ง่ายๆดูน้องทานเค้กวันเกิดน้องนะคะเอาแบ่งคุณแม่ด้วย อุ้ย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 ไปนู่นเลยโชคไปนู่นเลยไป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 หาคุณตาเอาไปให้แม่ทานด้วย วันเกิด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 คุณตา โอ้ยโอ้ยวันเกิดวางลงมาตาดูดูดู คุณยายล่ะคุณตา ดูแม่แม่ดูแม่แม่ทานนะคะคุณยายล่ะ มาดูทานวันเกิดน้องนำโชคนะคะคุณแม่คะ ฝนก็จะตกแต่คุณยายก็ พยายามทำเวลาเพื่อที่จะน้องจะได้ ทานวันเกิดนะคะแม่แม่ดู ทานวันเกิดนะคะนู่น เอาไปไหนอีกเอาไปไหนอีกนะคะเอาไปไหนอีกเอาเค้กวันเกิดไปไหนอีกคะแม่แม่คะ ฝนก็จะตกนะคะนี่ แต่ก็พยายามทำให้น้องนะคะสุขสันต์วันเกิดครับน้องนำโชคครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เลี้ยงง่ายโตไวค้ำคูณให้คุณตาคุณยายนะครับ เอาเค้กวันเกิดมาให้คุณยายอีกนะคะนี่ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะอันนี้เราก็เอาแบบ ธรรมชาติเลยชีวิตจริงความเป็นจริงนะคะเด็กกระโปโลมาทานวันเกิดดูนะคะถาดวันเกิดคุณตาออกก่อนแม่มองไม่เห็นถาดวันเกิดเลยนะคะนี่ <laughs> ถาดวันเกิดอันนี้มากินกับ คุณยายจินตลานะคะเมื่อกี้กินกับคุณแม่ แตงโมกับแม่จูลีน่านี่มากินกับคุณยายจินตลานะคะเค้กวันเกิดน้องนำโชคค่ะคุณแม่คะ นี่ สุขสันต์วันเกิดนะครับน้องนำโชคครับเลี้ยงง่ายๆโตไวๆครับค้ำคูณให้คุณตาคุณยายครับ อร่อยจังเลยเค้กวันเกิดนะคะขอบคุณ คุณป้าอีท ขอบคุณคุณแม่นิยดาขอบคุณคุณแม่ทัศพรขอบคุณน้องบูมนะคะ ที่สนับสนุน ผลไม้วันเกิดน้องนำโชคนะคะวันนี้น้องนำโชคก็ได้ทานแล้วนะครับนี่ เค้กวันเกิดนะครับอร่อยมากเลย นะคะแตงโมจินตลานะคะแล้วก็ มันแก้วนะคะกล้วยแล้วก็ แตงกวานะคะให้น้องได้รับประทานวันเกิดวันนี้นะคะ คุณตาคุณยายเองก็ดีใจนะคะที่ได้ทำวันเกิดให้น้องนะคะถึงไม่รู้ไม่ลาแต่ก็มีความสุขในครอบครัวยาย่าจินตหรา FAMILY นะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ น้องนำโชคด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ อันนี้คุณตาคุณยายเองก็ทำดีที่สุดแล้วสองคนตายายนะคะนี่ เลี้ยงวันเกิดทานกับคุณยายนะคะเป็นกำลังใจให้น้องด้วยค่ะน้องนำโชคค่ะเอาขอบคุณครับก่อน ครับก่อนครับครับก่อน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับก็ลูกครับแม่แม่ครับผม ถาดวันเกิดหมดแล้วนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้น้องนำโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ